สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูพี่อ้วนกลัวรถแมคโครนะคะ ตอนนี้มีรถแมคโครมาทำงานอยู่ตรงบริเวณด้าน หน้าโรงช้างพี่อ้วนนะคะ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยา นะคะพี่อ้วน จะเป็นยังไงนะคะ เอาอ้วนมาเร็วมาเร็วมาเร็วอ้วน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 เอา <laughs> โอ้ย โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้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 ใจเย็นอ้วนใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันเจ็บขาใจเย็นใจเย็น โอ้ยกลัวรถแมคโครนะคะ คือความจริงก็ไม่ใช่อ้วนแค่เชือกเดียวนะคะ ที่ มีอาการกลัวรถแมคโครแบบนี้นะคะ ก็ ช้างหลายๆเชือกนะคะ ก็ บางเชือกใหญ่กว่าพี่อ้วนของเราก็กลัวก็มีนะคะ อันนี้ต้องคอยเฝ้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวเผลอวิ่งเดี๋ยวขาพลิกขาแพงอีก พ่อใหม่ก็โยนอ้อยล่อไว้นะคะ อันนี้ถ้าไม่โยนอ้อยล่อไว้นะวิ่งเลยนะคะยิ่งเข้ามาใกล้ด้วยก็ บันเทิงบันเทิงแน่นอนนะคะความจริงทองแท่งก็กลัว นะคะความจริงทองแท่งก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่เท่ากับทองคำไง ทองคำนี่ตัวใหญ่เฉยๆนะ <laughs> ไปแล้ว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 โอ้โหไปแล้ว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 เก่ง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 ใส่ด้วยเก่งใส่ด้วย เดี๋ยวต้องคอยเฝ้าไว้ก่อนนะคะ น้องยังไม่เป็นไรเลยใช่ไหม นะไข่มุกยังไม่เป็นไรเลยอยู่ไกลอยู่ไกลไม่ไข่มุกอยู่ไกลไง แต่อ้วนไอ้นี่อยู่ต่อหน้าอ้วนเลยไง เขาคงเขาคงจะสงสัยเนาะอะไรเนี่ยสูงสูงใหญ่ๆ ทำไมมันสูงจังเลยทำไมมันใหญ่จังเลย ตอนเดินใช่ไหมเขาจะกลัวตอนที่รถแมคโครมันเดิน เออ มันจะมีเสียงไงนะคะจะกลัวเสียงแล้วก็บางทีกลัวตรงมือมือจกนะคะมือจก โอ้ยเอ็นดูเอ็นดูพี่อ้วน กลัว กลัวจนพ่อต้องมายืนเป็นเพื่อนนะคะ เนาะ <laughs> ทำไมมันหดหด <laughs> ทำไมหดหดละอ้วนฮะทำไมเป็นหดหดยังไงไม่รู้ <laughs> มองอย่างเดียวเลยหันหน้ามาฝั่งนี้อย่างเดียวนะคะ หันหน้าสู้เหรอ หันหน้าสู้ไหม อย่าไปกลัวลูกอย่าไปกลัว โอ้เห็นดูเด็กอ้วน วันนี้ก็สบายนะคะสบายเลย ไม่ได้ทำงานนะคะวันเสาร์เนาะวันเสาร์วันนี้ ทางโครงการหยุดหนึ่งวันนะคะเพราะว่า เขามีการตรวจโควิดของควานช้างนะคะ การตรวจโควิดของควานช้างซึ่งพ่อใหม่ของเราก็ไปตรวจเรียบร้อยนะคะ ไปตรวจเรียบร้อยผลปรากฏว่าเป็นลบนะคะก็โอเค รอดตัวไปในรอบนี้นะคะ เด็กๆวันนี้ก็อยู่บ้านทั้งวันเลยพรุ่งนี้ถึงจะได้ไปร่วมกิจกรรมวันช้างไทยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยเก้าโมงอาจจะมีการเส้น นะคะเส้น บริเวณพระครูประกรรมนะคะเส้นประกรรมเนาะนะคะแล้วก็ กินโต๊ะจีนช้างนะคะพิธีเปิดงานช้างอะไรประมาณนี้แหละนะคะแต่ก็จะเสร็จงานประมาณเที่ยง ไม่เกินเที่ยงนะคะก็จะได้พักผ่อนยาวเลยเหมือนกันนะคะ เขาเขามาทำถนนนะคะแม่โคเขามาทำถนนฝั่งนู้น เขาไปแล้วอ้วนเขาไปแล้วเขาไปแล้วลูกเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เอออ้วนบอกไปเร็วจังพี่แมคโครไปเร็วจังยังไม่ได้ไฟเลยเอ้ยกลับมาใหม่หน่อยสิพี่แมคโคร ผมยังไม่ได้ไฟด้วยเลย เออ โตแล้วนะเราอ่ะสิบสองแล้วนะสิบสองขวบแล้วนะ ให้พ่อมายืนเฝ้าอีกโอ้ย เนาะเอ็นดูเท่พ่อต้องมายืนเฝ้านะ ไม่เฝ้าไม่ได้นะคะไม่เฝ้าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวที่บ้านเรามันก็หลุมอุกกาบาตหลุมอุกกาบาตเยอะเนาะเดี๋ยวขาพลิกขาแพง เจ็บขาอีกนะคะไม่ปลอดภัยอันตรายมาก ยัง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 สบตายังสบตากับพี่แมคโครอยู่เพราะว่ายังระแวงอยู่นะคะตราบใดที่แมคโครยังไม่กลับนะคะก็จะหันหน้าแบบนี้แหละ หันหน้าไปมองแบบนี้อยู่ตลอดนะคะ อ้วนนี่รู้สึกว่าเขาจะกลัวกว่าน้องเนาะ กลัวกว่าน้องวัว วัวนี่ก็กลัวนะคะวัวนี่ก็กลัว
หมดทุกอย่าง
กลัวทุกอย่างนะซึ่ง ความจริงคิดว่าพี่อ้วนน่ะไม่น่าจะกลัวเนาะแต่กลับกลายเป็นว่าอ้วนนี่กลัวแบบ อะไรก็กลัวกลัวทุกอย่างเลยกลัวกว่าน้องอีกนะทองแท่งทองแท่งยังไม่กลัวเท่าไหร่นะคะ ทองแท่งนี่เขาปกติอยู่ แต่ ทองคำนี่รู้สึกว่าจะโอ้ ไปแล้วแม่โคไปแล้วไปแล้วอ้วนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้วนบอกยังไม่ไว้ใจกลัวกลัวพี่แมคโครจะกลับมาอีกยังไงอ้วนก็จะมองจนกว่าพี่แมคโครจะไปจริงๆนะคะอันนี้เขาเขาหันหน้าไปสบตาตั้งแต่นู่นพี่แมคโครมาทำงานตั้งแต่ เริ่มงานเลยนะคะ ยืนมองตลอดเลย <laughs> ยืนตั้งหลักไงยืนตั้งหลักยืนตั้งหลัก เอ็นดูเลย ไปแล้วไปแล้ว ไหนไปดูลูกสาวหน่อยเป็นไงลูก หนูกลัวไหมหนูกลัวเหมือนพี่ทองคำไหมลูกไข่มุกนี่ยังปกติอยู่นะคะไม่กลัว หรือว่าอาจจะอยู่ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าพี่ทองคำหรือเปล่านะก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ วันนี้อากาศร้อนนะคะอาบน้ำให้ทั้งวันเลยอาบน้ำรู้สึกว่าวันนี้จะกี่รอบแล้วนี่สี่รอบแล้วมั้งนะคะอาบน้ำทั้งวันเลยว่าอากาศร้อน น้ำก็ไม่ค่อยไหล อากาศก็ร้อนนะคะ อะไร หนูจะไปดูแมคโครบ่ฮะ จะไปดูแมคโครเหรอไปไหมไปไหมพ่อพาไปดูไปไหมไปไหมไปไหม ไปไหม อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอันนั้นเป็นรถอะไรอันรถไถรถไถรถไถ รถเกียรรถเกียรรถเกียรมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกคันอีกคันอีกคัน อันนี้กลัวไหมลูกอันนี้กลัวไหม อันนี้กลัวไหม มาแล้วอ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วมาแล้ว อ้วนมาแล้ว โอ้หนีเลยหนีเลยโอ้ย
เดี๋ยวเข้าไปก็วิ่งตามเลย
เออถอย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 ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
ถ้าเข้าไปแล้วก็เดินไปเลยตาม
โอ้ย เออ เอาไปแล้วไปแล้วแล้วโอ้โหโอ้โหทำท่าเก่งทำท่าเก่งทำท่าเก่ง อืมเก่งนะ แล้วเวลาเขาเดินหน้ามานี่ถอยแบบโอ้โห แล้วเวลาพอเขาจะกลับนะ <laughs> ทำท่าเก่ง สุดยอดเราอะกลัวเหรอลูก ฮะ กลัวบ่
หรือแมคโครมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะอยู่อีกหลายชั่วโมงอยู่หรอกคิดว่านะคะ คิดว่าน่าจะอยู่อีกหลายชั่วโมงอยู่ เพราะว่าเขากำลังเริ่มมาทำนะคะทำถนน ถนนตรงซอยบ้านน้องบัวบาน มันทางไม่ค่อยดีนะคะ เขาก็เลยเอารถแมคโครมาทำนะคะ ก็ มาดูความน่าเอ็นดูนะคะ <laughs> การกลัวรถการกลัวรถแมคโครของพี่อ้วนของเรานะคะ อืมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกับความน่ารักของเด็กๆในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ